เฮ้ยถึงได้ยังไงมันยาวขนาดนั้นเลย
มันยาวขนาดนั้นเลยอะเพื่อน
ยาวจังเลย
มันยาว
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เยอะ
ไม่ได้เพื่อน
ไม่ทัน
โอ้เพื่อนทำไมทำกันอย่างนี้วะ
เติ้ลมันไปแล้วเติ้ลมันไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมันแดกหัวกูอีกแล้ว
นั่นน่ะเซตอะเอาเลย โอ้โหมันเข้าจริงวะกวนติดไปแล้วเพื่อนกูอ้าววืด
ไม่โดนเลยเกือบสุด
และนี่คือ ยูนาร่าอะไรสักอย่าง
ฉันรัก ฉันเป็นใคร
ชื่อกลุ่มเป็น
ในมุมกูอะว่านะ
กูเต้นอยู่
หาจัดเฮ้ยเดี๋ยวนะชิบหายแล้วเติ้ล
อะไร
มึงเห็น top lane ตัวนั้นปะ
เฮ้ยเล่นได้มอร์กาน่า top lane
อ่ะแล้วเฮียแล้วหลังจากนี้ใครจะยืนแท้งล่ะตั้นตีน
ก็นั่นน่ะ
มึงดูดิบางทุกตัวเลยเนี่ย
งั้นมึงยืนแทงให้กู มึงอยู่ข้างหน้ากู
ห้างบอกของแท้งอ่ะ ขอโทษเติ้ลรัดเดี๋ยว <laughs> ลืม
กูลาตัวไอ้นี่อยู่ ตัวเลือดน้อยอยู่เมื่อกี้ นี่ไงเห็นปะ
เฮ้ยโทษ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไรอ่ะทำไรอ่ะ
มือลั่นมือลั่นมือลั่นเห็นมันไอ้นี่พอดีไง ช่วยนะช่วยเห็น ถ่ายโอนพลังงาน เกลียดมากเลยเฮีย skill เฮียเนี่ยมันใหญ่ยังวะ
ไม่อยู่ในนั้นน่ะไม่อยู่ในนั้นน่ะ
เฮ้ยถึงได้ยังไงมันยาวขนาดนั้นเลย
มันยาวขนาดนั้นเลยอะเพื่อน
ยาวจังเลย
มันยาว มันยาวขนาดนั้นเลยอะเพื่อน
มัน ยาวนะเฮีย
ยาวจัดเลยอะเพื่อน
เย็ดเค
ไอ้ skill W เนี่ยมันโคตรไกลเหมือนกันนะ เฮ้ยไอ้ชิคจะโดนกูอีกเหรอ
เฮียไหมกูว่าเฮียนะทีไอ้ข้างล่างนี่คือโอ้ดูนะมันดูไกลจัดเลยดูดิ
แม่งเอ๋ย โอ้โห
ไอ้ เฮียมองกันหน้ากูของแท้ว่ะ ไม่ต้องกลัวตายไม่ต้องกลัวตาย
สวย กลับตายไปกลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวป่ามาเราจะหนาวไอ้เหี้ย ป่ามันนะฟรีด้วย
วับดิ ไม่ต้องกลัวตายไม่ต้องกลัวตาย กูตาย <laughs> มึงไม่ต้องกลัวแต่กูตายไปแล้วไอ้เหี้ย อะไร
<laughs> แม่งไม่กลัวสตันเบนด้วยโอ้โหเอาอ่ะยีเกิดแล้วมั้ง
กูลาไอ้เหี้ย
เกิดแล้วเกิดแล้วอ่ะ
กูตันป้อมได้วะ
ไม่ได้มั้ง
<laughs> แล้วกูดูเหมือนคนโง่อย่างวะ
บ้าเอ้ยเพื่อนกูตันป้อมเพื่อนกูจะสตันป้อมแล้วไอ้เหี้ยถ้ามันสตันป้อมนะกูว่าซีเรียนแม่ง เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจะติด meta เพื่อน
รักกูเห็นนะไอสัตว์เป็นพุ่มไม้
<laughs>
หลอกกูไม่ได้หรอกไอ้ที่
กูอยู่ในพุ่มไม้
โอ้โห กูกดอันติใส่กู
ไม่นะเพื่อน
กูกดอันติไม่ทันแหละไอ้เหี้ย
ไม่นะเพื่อน
แม่ง ดูดิอัตราการฟื้นมานาเท่าไหร่วะ ไอ้เหี้ยไม่มีบอก ต้องดูจากข้างล่าง เต้นเต้นเต้นตายไหม
เออ
เสียนะ
เทรดได้อยู่แต่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เมื่อกี้เซ็งว่ะ
เดี๋ยวดีไอ้เหี้ยเขารอกันอยู่เนี่ย เขารอมึงคนเดียวเนี่ย
<laughs>
เออมาวิ่งมาวิ่งมา วิ่งไปวิ่งไป วิ่งไป เต้นเอาเลย สวยวิ่งไปอีกนี่
เออ double kill อ๋อแม่มันเป็น AD ไอ้แล้วมันเป็น support ก็ว่าอยู่นะมัน
ไอ้สัตว์รักแกงแย่งกันไม่เหี้ย กลัวแม่ง
ก็ว่าอยู่ทำไมมันแรงจังวะเหี้ยแหว
สตัน เกิดใหม่เลยเหี้ย
แรงชิบหายเลย
มาดิ
สวย
เอ้ยนี่เกิดใหม่ด้วยไง
สวยเพื่อนโคตรดี โอ้เดี๋ยวนะสี่ตัวมันไปเลนบนคือเหี้ยอะไรวะเนี่ย อินดูในแมปดิโอ้โห
คลิปข้างหลังของโก
support กูเริ่มเก็บสวยแล้วอ่ะ
ข้างหน้ายกให้เอาไปวิ่งไปเอาอยากไปก็ไป
อ๋อ
เลย <laughs> ตายเดี๋ยวนะ ต้นมันจะตาย ยังไง
ยียีให้ยิ้มมาให้ยิ้มมา ชิบหายละ ไปดีกว่า อยู่ไม่ได้
ได้นะต้นเมียตีให้มึงนะเอาป่ะ
กู
เล่นได้นะตะวัน
น่าจะได้ใช้ ulti ก่อนนะเด้ เออ เอามัน ยีแม่งแบกแล้วตอนนี้ ไอ้มันเอ้ย
โอ้ ยตันไม่ทัน
triple kill
เวท250 skill 1 500อ่ะ เบาจัด
skill 1 500เดี๋ยวนะ skill 1 500เลยเหรอ
Not truly.
สองลูกก็1,000แล้ว มึง support จริงใช่ไหมนะ
เดี๋ยว อ่ะรับไป
ขอบคุณครับพ่อ
ตุ๋ยมัน
มันอยู่ไหนวะ
ถึงแล้ว เฮ้ยโอ้ย
ไม่ได้เพื่อน
ไม่ทันกูกดให้มึงแหละแต่มึงตายไปก่อน
โอ้โห
มันเลยติด
ulti ใส่มันเลยเหรอ เออ stun สวยเพื่อนทำดี โอ้เพื่อน ทำไมทำกันอย่างนี้วะ
กดอันติปุ๊บติดตัวเองเลยไอสัตว์กูเด๋อเลยเมื่อกี้ ทำไมเพื่อนกูตายวะ
มันจะยีแบกอะตอนเนี้ย มันจะใหญ่แบกโอ้โหมันล่อไป16ตัวไอ้เหี้ยทำได้ไงวะ
นี่เหลือจะเชื่อ
ไอ้เหี้ยกูละเหลือจะเชื่อเมื่อกี้เพื่อนคืออะไร
ผิดพลาดเทคนิคเล็กน้อย
ไอ้เหี้ย
มาตะยีเอาระเบิดเข้าไปด้วย วิ่งไป
โอ้โห
เอาไป เอามึงไม่ได้ไหมเอาไป
ไม่ไม่
มาหยิบมาดิ
ไม่ไม่นะไม่ไม่ อวาลอนปะเวลาอวาลอนวะ
บาลอนบาลอนบาลอน โอ้ยไม่เอาระเบิดเข้าไปด้วยวะ
โอ้โหจะให้เพื่อนพีชีพอย่างเดียวเลย
<laughs> มาเขาเรียกว่า damage เสริมเติ้ล
damage เสริม ตัวเหี้ยเลยนะ ตีป้อมดีกว่า แม่ง แล้วเราก็ชนะ
เติ้ลตัวน่ากินเลย
กูกำลังทำตัวน่ากินอยู่เพื่อน กูอยู่เดี๋ยวนะทำตัวน่ากินแล้วมึงอยู่ตรงนั้นนะ ใครมันจะอยากกินกูไอ้เหี้ย
ดี แล้วกูจะแก๊งเล่นไหนได้ก็ถ้าพวกมึงเล่นเก่งขนาดนี้แล้วกูทำอะไร จะมีกูไปทำไม
มึงก็ไอ้นี่ดิมึงเดินอ่านป่าไปเลยแบบ ป่ามันจะไปทางไหนมันก็ไปทางนั้นเลย กูดูดเลือดอยู่เพื่อนกูจะตายมันจับกูเข้าป้อมไอ้เหี้ย
เติ้ลเติ้ลเติ้ลมันไปแล้วเติ้ลมันไปแล้ว
เฮ้ยเหี้ย โคตรไวเลยสัส กูดูเกมผีไอ้เหี้ย โอ้โหกูดูหนังผีเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วว่ามันวิ่งไปแล้ว
แหมวโคตรไวอ่ะมันไวแบบโคตรไวอ่ะไอ้เหี้ย ไม่ตายเอ้ยเซ็ต เออ
หมาส้นตีนไม่ให้เข้าหรอกกูบอกแล้ว ทำได้ที่กูไม่อันเตะ
เมื่อไหร่กูจะโดนป่าเรามานี่บางทีวะ
เพื่อนมึง อ้าวมึงเก่งอ่ะมึงเก่งเกินอ่ะ
แม่ง โดนลุมอย่างเดียวเลยกูน่ะ
ทำตัวน่ากินเลย
นี่ไงกูน่ากินตามที่มึงบอกแล้วเพื่อน ไหนความช่วยเหลือวะ
ได้มึง แค่น่ากินอ่ะแต่ไม่ต้องถูกกินอ่ะมึงเข้าใจไหม
<laughs>
แบบน่าชิมอ่ะแต่มึงโดนมันชิมไงประเด็นอ่ะ
โดนแดกเลยไอ้เหี้ย
น่ากินหน่อยถอยมาถอยมา
น่ากินอยู่
ไม่ใช่ลึกไป เออนั่น
พี่จ๋า
ไปไหนแล้ว <laughs> ไปเลยอ่ะไอ้เหี้ย
<laughs> เนี่ยพอป่ามันไม่อยู่มันก็ไม่อยากสร้างอะกูอะ
ไม่โดนเหรอ <laughs>
เฮ้ย โอ้โห มากันกี่ตัวเนี่ย เออ
เราคงทำตัวน่ากินกินไป
แม่งมากันนะ <laughs> อร่อยเลย อร่อยแบบ
เฮ้ยมันแดกหัวกูอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยอติไม่ทันหมายสัตว์เอ้ย
เอา
ไอ้เหี้ยแบบว่าเลือดน้อยเดินทะเลอะทะล่าไม่ได้นะแม่งเอา
เออกูจะแปลงร่างไปมาป้าแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ กูจะตายเฮ้ย มันกระโดดกัดคอกูไอ้สัส ไอ้ยังมึงไม่เห็นมันวิ่งมากัดคอกูไอ้สัสโคตรน่ากลัวเลย
โอ้โห ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยเหี้ย
ไอ้ ห้ามพลาดเลือดน้อยเป็นไงมึงตายห่าแน่
เลือดน้อยเดียว เดิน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  เดินมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วเพื่อนพี่ฮึบเอามันไปด้วย แปลงร่างเป็นม้าเดี๋ยวนะ
ไอ้เอ้ยกูสาดำเลือดเนี่ยไอ้เชี่ยนี่มันก็ตามยันบ้านเลย
ล้วงไม่ถึงว่ะ เมื่อกี้เห็นจินมาอันติไง
มา
ว่าจะเข้ามา
เฮ้ยโอ้โห ไปเพื่อน กูยอมรับชะตากรรม
มึงกดยอมเหรอ
ไม่ กูผสมลงเฉยๆเมื่อกี้ใครไม่รู้กดยอม กูแค่ผสมลงเฉยๆ
เฮ้ย ไม่ยอมเว้ย
ไอ้เหี้ยเขาน่ากลัวเลยมาอีกอะไอ้ลูก ดูมายืนจ้องอ่ะ
เฮ้ยตายนะ
โอ้ยเนาะ
มาห่วงอีหนูเดี๋ยวพี่เก็บงานให้
นั่นน่ะเซตอะเอาเลย โอ้โหมันเข้าจริงว่ะ
อ๋อขอโทษขอโทษ
ลอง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 
ร้อนจ้าร้อนจ้า
กระบี่ของข้านะไม่มีใครเทียมได้ เข้าไปเลยเออ
เฮ้อ
เออ เฮ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ย มันพุ่งมาจากไหนก็ไม่รู้
ขอโทษ
ไอ้มอนกูตายชัวร์ ไปละบาย
ตายไม่ตายไม่ตาย โอเค
น่ากลัวชิบหายไอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้โหไปไหนไม่ได้เลยเหี้ย
โห
น่ะ อยากแหกหัวเล่นเลี่ยนโซไอ้เหี้ยกูทำได้
ได้ มั้ง ไอ้กิ้งกืออวกาศอ่ะ โอ้โหดูมัน
อ่ะมึงจะทำอะไรก็ทำไปไม่ทำละ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมอบีก็กระโดดมาใส่กูไปดีกว่า เนี่ย คนมัน ตึ๊ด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 ลองตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เฮ้ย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  วู้
ขอบคุณที่มาส่ง แทง แทง
สวยสวย
ไป บาลอน
วาลอนวาลอน
เอ้า
มาช่วยกูดิ ตีมันให้ตายตีมันให้ตายโอ้โหเดินโคตรไหวเลยเหี้ย อีกทีนึง โอ้ โห เออ โอ้โห
ตัด
สมัยยังไงเหลือ 75กูถามจริง
70 <laughs> เห็นยังไงวะ
แม่ง เห็นนะโว้ย เพื่อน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 โอ้โห
ขี่มันเลยไอ้เหี้ยกูวิ่งเลย ไอ้ตั้น
เฮ้ยอะไร อะไร กู
โอ้โห สวนวอลวิกได้แล้วนะ จังหวะเดียวอ่ะสวยจัดเลยอ่ะแล้วเติ้ลมึงดูดิ ไอ้เติ้ล
อะไร
เอาแพนต้าให้มันเอา pentakill ให้มันเอา pentakill ให้มัน
ไม่
หิวจัดเลย
ไม่ กูยอมกูเอาเซลาดีกว่ากูให้เซลาดีกว่าไอ้สัส
อย่างน้อย ไม่ดัน
โอ้กูตาย โอ้โหวิ่ง
โอ้โห
โอ้วิ่งไม่ดูดเลือดดูมันดูดเลือดดิ
แค่ดูดแรงจัด
โอ้โห นี่
เซตของกู แบบกูต่อให้ไงที่กูแพ้เพราะว่ากูต่อให้ ที่ก็มี skin แล้วเท่เอาไว้
อี ออปติมัสพามอย่างมึงอ่ะไม่เข้าใจหรอก
เบเบดทุกขางสายฟ้า
แหม มึงเล่นเอฟลินเนี่ยนะ เอาได้วะ ไปเลยเออ ไอ้เหี้ยแล้วต้องไปใช้ติกมันใกล้ๆด้วยนะ
โอ้เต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 ้กูเราไปแต่ไม่มีอันตีนะ
โอ้ยตาย กวนติดไปแล้วเพื่อนกูอ้าววืด
ไม่โดนเลยเกือบ
ติดไปแล้วเพื่อนน่าวืด
โอ้โหไม่โดนว่ะอันตีไม่โดนโทษ ว้าย ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งเอาหมีสวนมาเลยอะ
แม่งมีหมีเลยอ่ะ ไม่ใช่หมีเลยอ่ะ
กูหน้าอันติ กูหน้าอันติสวนมาว่ะเฮ้ยนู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 ได้สวย ไม่ได้กลับมา แอนนี่หลังระวังโดนตันเออตายกันหมด
ตายกันหมดเลย เนี่ยมี control ไหมล่ะปักไว้อะ ตรงนี้ก็ได้
ไม่มีเลยเนี่ยเดี๋ยวมึงเฮีย
โดน
อะไรจะบอก
มึงตายแน่เมื่อกี้มึงออกมาแบบเป็นนั่นอะ
หมดเลย ไป
มังกรต่อเลยมังกรต่อเลย มันต้องไปตีหรอกไอ้เหี้ยมันไม่เห็นอยู่แล้วไอ้ควาย เออ
900แล้วกูแฟด เออไม่ใช่ทำไม คอนโทรลวอร์ดนี่ เฮีย กูหมุนใส่เลย ไอ้สัสเอ้ยมา
ร้านเงียบๆ
แล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห กูอยากไปแจมนะกูอันติให้แล้วกันอ่ะ เงี้ยวไม่โดน
ไม่โดน
โอ้โหยื้อไว้ตรงนั้นหน่อยก็ได้
เอาไปไหนอะเพื่อนโอ้โห กูอุตส่าห์ใส่นะซัดไว้ให้ไอ้สัตว์แม่งหนีเฉยเลย
โอ้โห นาซัดทุบคนแรงอ่ะนาซัดทุบคนแรงอ่ะ
ไอ้ 500เติ้ลมาแต่ง500
โอ้โหมึงจำวันนั้นที่กูเล่นนาซัดได้ปะกูจะได้500เมื่อหลังเกมแล้วอ่ะ
พ่อมึง ถอกหัวกู เหมือนเป็นแตงโมเลยเหี้ย
ตายไปซะ
แกว่งกระทาวิววิวหัว ครึ่งหลอด เฮ้ยแกบินไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยแกบินไปแล้ว
น่ากลัวจังเลยนะอันนี้
เติ้ล มันอาทีเดียวเนี่ยมึงเกิดบ่อยแล้วเพื่อนเออมันอาแล้ว
เออ
อาแล้ว
เออ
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 โอ้ยโอ้โห600อ่ะ ไอ้เหี้ยตะแตก650อะมึง ธนูในมือมึงอ่ะ
กูยังไม่มีเจาะเกาะเลย
ก็แค่ไม้จิ้มฟัน
กูยังไม่มีเจาะเกาะเลย
แรงจังวะไอ้เหี้ยสแต็ก650โอ้ไม่ตายเลยอ่ะโอ้ย
แม่งทุบทีเดียวกลับบ้านเกิดอะ ทุบทีเดียวกลับบ้านเก่าไอ้เหี้ยกูอะ
สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้กูสู้ไม่ได้ มึงจับขามันไว้ก็ไม่ได้ช่วยให้กูรู้สึกดีขึ้นหรอกบอกตรง
เพราะกูต้องเดินเข้าไปใกล้ๆมันยังไงล่ะ อันตี้ เออโดนหมดไอ้
โอ้โดนนามิช่วยมันมา
ไอ้มอนเอาให้ได้ไอ้มอน เอาป๊อปลากอะไรเหี้ยไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยมอนช่วยกูดิมอนช่วยกูดิ
ไม่อยู่
มอน
อยู่คนละโยก
มอน
<laughs> เนี่ยทำไมไอ้สัตว์บอกนี่ตาเนี้ยเดินแบบมั่วซั่วไม่ได้นะ
เฮ้ย
โดนหนักอะโดนหนักแบบขี้แตกอะ
เมื่อไหร่เลนล่างกูจะแตกไอ้เทศอะไอ้เทศหมายถึงฝั่งมันอะ
ต้องให้กูทำ มูอยู่กลางไม่มีให้กูทำอะไรมึงจะให้กูไปแทงแท้งเลยนะ
กูมีอันติไงเพื่อนเอาดิ กูมีอันติแล้วเพื่อน
ช่วยอะไรเดียวอะ เดี๋ยวนะ กูลืมเลยเดี๋ยวกูจะออกอะไรต่อ
อะโถ่
ออกตา
กูอันติวุ้ยอีกแล้ว
ออกไว้สตาร์เหรอ
อ๋อรู้แล้ว
อ๋อกูรู้แล้วทำไมสเต็ป
ไอ้สัตว์แม่งโอ้โหอย่าเรียกมาเป็นแจกอย่างนี้นี่เอง
ทำไมสเต็ปมันขึ้น เห็นไหม มึงเห็นข้างบนปะมึงเห็นข้างบนว่าเต้น
เห็นไอ้เหี้ยกูเห็น มึงโอ้โห
ว่าทำไมมันเก่งเร็วจังวะอ๋ออ๋อเก็ตแล้วไอ้สัตว์
เอามังกรปะมังกรปะโอ้โห813ไม่หมด813ไอ้เหี้ย
ก่อนเลยนักซันไม่อยู่นี่เราเอาได้เราเอาได้
โอ้ย มอนมันมาว่ะมอนเพื่อนมันมา
น่ากินนะกู โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย วันติอยู่ดีจังหวะนั้นน่ะแฟดไม่ได้อ่ะ ถอยเลยถอยเลยถอยยาวเลยถอยยาวเลยโอ้โห834ไอ้สัตว์ ไอ้เต้นระวัง
ไม่
มึงอย่าชุบ
กูไม่อยากเล่นเลยดีแล้ว
มึงอย่าชุบให้มันฟาร์ม โคตรแรง เติมดูนะ โอ้โหครึ่งหลอด
มาทุบทีเดียวไอ้เหี้ย มึงเอากลับไปเล่นบ้านมั้งแต่ซัด เออน่ะ
ตาย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตาย
โอ้ย ตาย ว่า
ตัดแต่ล้วงก็ล้วงไม่ถึงไอ้เหี้ย มึงไม่ล็อกขามันวะเนี่ยมึงล็อกขานี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเหี้ยเนี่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 ย
โอ้เดี๋ยวมาทุบ
มึงล็อกขามัน
เดี๋ยวมาทุบ
นี่มึงล็อกขาแต่ข้างหลังเนี่ยกูเก็บให้ได้หมดอ่ะแต่มึงไม่ล็อกขามันน่ะ ทำอะไรมันไม่ได้
ไอ้เหี้ยนาซอน <laughs> นาซอนมันยังแรงอ่ะ มึงเห็นมันทุบ
มินิบอส
มึงเห็นตอนมันทุบกูวะ
เห็นดิ
ทีเดียวแม่งเหลือโอ้โหเหลือเลือดไปถึง1/3ไอ้สัตว์
วูบ นิดนึงยังเหลือไว้ให้ดู
ไอ้เหี้ยของต่างหน้า คือเหมือนแบบกูตายห่าไปแล้วไอ้เหี้ย
แรงเกิน โตมึงอะตายไปแล้วแต่สิ่งที่ยังอยู่คือวิญญาณ
ทำตัวเป็นบอด ไปนะเพื่อนเอามาได้เปล่าเพื่อน
มันไม่ตาย
เพื่อนกูสโลว์ให้
จะมีกู
กูสโลว์
ไอ้ที่มันไม่ตายอะ ทำได้แบบ
ไม่นะเพื่อนนะ
เออ เออแล้วกลับมาเออ ตัดตัวบางตัดตัวบางตัดตัวบางจริง ตัวบางมันคนน่ารำคาญนะบอกเลย เร็วมามามา
โอ้ยมาลาดกูอีกไอ้เหี้ย เมื่อไหร่กูจะเกิด
ไม่ได้นะถ้าเราลุมนะตอนเนี้ยได้นะ ลุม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 เดี๋ยวกูไอ้นี่ให้เดี๋ยวกูสตันให้ มานะมานะ
มอนโอ้
โอ้โห เออ ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้าน
โอ้กระบาดขาดไอ้เหี้ยโอ้โห
กลับบ้านกลับบ้าน
หมดแต่ยุ่งกับนาซัตไอ้เหี้ย
คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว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  เฮ้ยมันดึงต่อ
มึงเดี๋ยววางเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยว
เออเป็นไรเป็นไรเออ
อันนี้มันเดินดุ่มๆมาจะสตันพวกกู
ถ้ามึงน่ากินขนาดนั้นนะเกิดใหม่นะจ๊ะ
เฮ้ยไอ้เฮ้ย 4 3 2ดันเลยดัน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  ดัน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 
อะไรอะไรกูเคลียร์คลิปเอง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย กูเนี่ยเดี๋ยวก็ตาย
เนี่ย
ไป
กลับเลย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 วิ่ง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  เรียบร้อยเฮียพวกดื้อก็อย่างนี้แหละ
ร้อย เฮ้ยทันไหมเนี่ย ฮึบ
เฮ้ย
ไปไงไปไง
เดี๋ยวสั้น
เฮ้ยนาซัตมันเทเลมาเมื่อกี้เห็นอยู่เห็นอยู่
ดักแทมมี่คนหลงมา
เอาแม่งเอาแม่ง
วาย
ตายไปซะไอสัตว์
กูเลยแหละตาย เฮ้ยมันไม่มี skill มันไม่มี skill
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออแต่ฟอร์จูนมี
ไม่
อันนี้ ไม่มีเหรอ
ไม่มีกูใช้ไปแล้วไอ้เหี้ย
ยิ้มหันแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อยู่กับมอร์กาน่าไหวอยู่ เฮ้ยมอร์กาน่าอย่าทำอย่างนั้น อ๋อโอเคทำเลยถ้าอย่างนั้นอ่ะ ถ้าท่านั้นเราทำได้ save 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 save
ไอ้เหี้ยมันตีใส่กูมันตีใส่กูไอ้สัส
มาแล้ว มา
โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ยกูต่อให้กูไม่ได้ซื้ออะไรเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอสัตว์รู้จะแพ้ก็รีบขาย
เมื่อไหร่เลนล่างกูจะแตกไอ้เท่เนี่ยไอ้เหี้ยหมายถึงฝั่งมันอะ
กูอยู่กลางแล้วมึงให้กูทำอะไรมึงจะให้กูไปแทงแท้งเลยนะ
กูมีอันติไงเพื่อนเอาดิ กูมีอันติแล้วเพื่อน
ช่วยไอ้